ความเดือดร้อนจากการทำนิติกรรมสัญญาเกิดขึ้นได้หลายกรณีและไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบในหลายมิติทั้งด้านกฎหมายการเงินสภาพจิตใจซึ่งอาจกระทบในระยะยาวและสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้ประชาชนที่มีฐานะยากจนเสี่ยงต่อความเดือดร้อนจากนิติกรรมสัญญา ติดตามแนวทางการช่วยเหลือได้จากสำนักง,งานอายการจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับการให้ความช่วยเหลือในการทำนิติกรรมสัญญาแก่ประชาชนนะคะของสำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสอชตนครศร,รีธรรมราชนะคะ <c oughs> ก็จะดูแลในส่วนของประชาชนที่มีฐานะยากจนนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาติดต่อให้พนักงานอายการยกร่างสัญญาให้ได้อย่างเช่นสัญญาซื้อขายสัญญาจำนองสัญญาขายฝากนะคะยกตัวอย่างเช่นมีรถยนต์เก่าๆอยู่คันหนึ่งแล้วมีผู้มาขอซื้อจากเรานะคะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็มาให้อายการร่างสัญญาซื้อขายรถยนต์ได้หรือในกรณีที่ต้องการขายฝากที่ดินที่เป็นที่อยู่อาศัยของเรานะคะ กลัวว่าจะเกิดการเสียเปรียบหรือว่าทำไม่ถูกต้องตามแบบของกฎหมายแล้วไม่มีผลใช้บังคับนะคะก็มาให้พนักงานอายการช่วยตรวจสอบและยกร่างเบื้องต้นได้นะคะ ค่าเสียหายนะคะไม่มีค่าเสียหายแต่เราจะพิจารณาให้เฉพาะประชาชนที่มีความยากจนนะคะคือไม่มีสตางค์ในการจ้างทนายความในการยกร่างนั่นเองนะคะหรือว่าการที่จะไปจ้างทนายความแล้วเนี่ยเดือดร้อนเกินสมควรนะคะหากคุณกำลังประสบปัญหาจากนิติกรรมสัญญาสามารถเข้าขอคำปรึกษาได้ที่สำนักงานอายการคุ้มครองสิทธ์ และช่วยเหลือทางกฎหมายการบังคับคดีหรือสคชอที่อยู่ใกล้บ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ